สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องคะ พบพ้อกัน 29 ธันวา 67 จ้า มื้อนี้คนก็เดินทางกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ กลับภูมิลำเนาเนาะค่ะเนาะ ทางอีสานเฮาก็รถติดติดพี่น้อง เบิ่งจากข่าว อุบัติเหตุก็หลายค่ะ เอา ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คนเนาะค่ะ เดินแคล้วคลาดแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ ถึงบ้านด้วยความสวัสดิภาพจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีแนวทางเนาะค่ะ เป็นงวดแรกเนาะค่ะ ทางหลวงพ่ออีสานใต้เนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง กะขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ เป็นจ้าเฉพาะเลขแล่นพี่น้อง เพิ่นส่งสถิติมาให้เบิ่ง โอ้ สุดยอดจ้ะ นี่เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ เพิ่นบอกว่า อยากลงเลขวิ่งแม่นๆ ให้ดูท้ายปีว่าซั่นว่าเนี่ยจ้ะ เพิ่นจับสถิติมา อู้ แม่นคักอีหลีพี่น้อง วิ่งโตเดียวนี่เดินดีคักจ้ะ หลุดแน่นิดหน่อยจ้ะ ตามที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเบิ่งนี่ค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาก็ไลน์ไปหาเพิ่นอยู่เด้ค่ะว่าสะดวกให้สัมภาษณ์บ่ เพิ่นก็อัดเป็นคลิปวิดีโอว่าบ่สะดวกเด้อค่ะ เอาเลขเด็ดวิ่งไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นว่ามันเป็นเลขเด็ดวิ่งเนาะจ้ะ คือโตเดียวจั่งซี้แหมจ้ะ สองตัวมาตัวจั่งซี้แหม เนี่ยค่ะ เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง สาวบ้านนาก็เลยถามเพิ่นว่าสะดวกบ่ ใส่ชื่อหยัง เพิ่นก็อัดเป็นคลิปเสียงมากะบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เด้อ FC จ๋า แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ ว่าแต่ได้ตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เดี๋ยวสาวบ้านนาสิเอามาเขียนแจกแจงใส่กระดาษให้เรียบร้อยเนาะค่ะ กะนั่นล่ะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ ก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ แต่ว่าสาวบ้านนาจะให้เบิ่งที่เพิ่นส่งมาให้นี่ค่ะ ตามลำดับนี่เด้อค่ะ เป็นเลขเฉพาะเลขวิ่งล่างเนี่ยค่ะ วิ่งล่างตัวเดียว ตัวเดียวโคโลจ้ะ แล่นล่าง เนี่ยจ้ะ สถิติที่เพิ่นจับให้ นี่งวดที่ 14 เด้อจ้ะ งวดที่ 14 วิ่ง 4 ตัวเดียวโคโล งวดว่างหันวิ่ง 2 ออก 21 งวดนี้วิ่ง 4 4 ตัวเดียวโคโลจ้ะ อันนี้คือเลขวิ่งล่างตัวเดียวเด้อค่ะ วิ่งล่างแม่นๆ ตัวเดียว 14 13 งวดติด งวดนี้งวดวันที่ 14 พี่น้องจ้ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเลขหลักหน่วยเด้อค่ะ เลขหน่วย เลขปักหลักหน่วยล่างจ้ะ อันนี้เลขหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนี่ นี่ เพิ่นสิให้ประกบเด้อจ้ะนี่ มี 1 มี 3 มี 9 มี 1 มี 3 มี 9 คืองวดวังหันจ้ะ งวดวันที่ 13 วังหันเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอ้า เดี๋ยวจ้ะ นี่ ของเพิ่นนี่เพิ่นให้แล่น 2 แม่นบ่ เพิ่นสิจับตัวประกบหลักหน่วยนี่ มี 9 มี 1 มี 7 สามตัวนี่ ดีไปดี เดินดี เข้า 13 งวดติดพี่น้อง งวดนี้บ่ฮู้ว่างวดที่ 14 นี่สิเป็นจั่งใด เอา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะ ถึงหลักหน่วยล่างแล้วก็เลขวิ่งล่างตัวเดียวเนาะค่ะ ให้จับใส่เอาเด้อค่ะ ตัวประกบหลักหน่วย เอาค่ะ เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า นี่ค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วค่ะ เพราะว่าในกระดาษที่เพิ่นมีมาให้สองใบนี่ มันสิมีเลขวิ่งล่างตัวเดียวคือ 4 4 ตัวเดียวโคโลจ้ะ แล้วก็เลขหลักปักหลักหน่วยเนี่ย เลขหลักหน่วยเนี่ย มี 1 มี 3 มี 9 แต่ว่าทางหลวงพ่ออีสานใต้ เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เด้อพี่น้อง เพิ่นหยิบมาเป็นแค่แนวทาง แต่ว่าเพิ่นฟันขาดคือแม่นๆ คือ 4 นี่ล่ะ เดินดี 13 งวดติด ที่เพิ่นส่งสถิติมาให้เบิ่งงวดนี้ งวดที่ 14 บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ กะลองพิจารณาเบิ่ง เพิ่นเอามาวางแนวทางเป็นงวดแรกเนาะค่ะ กะขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะที่ ก็ถือว่าเล่นบ่ยากพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียวนี่ ถ้าว่า FC มีตัวใดแม่นๆ แม่นๆ นี่ จับใส่ได้เลยพี่น้องค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ 41 43 49 จั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เอาหลัก 4 ใส่ เพราะว่าอันนี้เพิ่นปักหลักหน่วยให้เนาะ 4 นี่อาจจะเป็นหลักร้อย แต่ว่าบ่แน่นอนทุกอย่าง เพราะว่าเพิ่นเลขวิ่งนี่เพิ่นบ่ปักหลักให้ เพิ่นปักหลักให้ตั้งแต่เลขหลักหน่วยนี่ อีกสูตรหนึ่งเด้จ้ะนี่ มันเป็นสองสูตรเนาะที่เพิ่นส่งมาให้ค่ะ แต่ว่าทางหลวงพ่ออีสานใต้เพิ่นบ่ได้จับให้เด้อค่ะ เพิ่นบ่จับให้ เพราะว่าเพิ่นให้แต่เลขแล่นมา สาวบ้านนาก็สอบถามเพิ่นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งค่ะ อาจารย์ใดเนาะค่ะ เพิ่นมีตัวเลขวิ่งแม่นๆ เนาะค่ะ ก็ลองเอามาประกบกันเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเดียวก็ค่อนข้างเป็นตาจับประกบอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าสิชนกับอันศิษย์อาจารย์เนี่ยอยู่เด้ค่ะ 4334 นี่ ศิษย์อาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์เพิ่นให้ 4334 อยู่เด้ บ่แน่เด้ค่ะ เพราะว่าเลขทางศิษย์อาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์แม่นเด้อพี่น้อง จับคู่มาแล้วนี่ สามงวดสี่งวดติดแล้วเด้ค่ะ เลขวิ่งก็ยังบ่หลุด เลขเด่นอมตะก็ยังบ่หยุดบ่หลุด กะนั่นล่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ สาวบ้านนากะเว้าสู่ฟังค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ ก่อนสินำไปลงทุนเนาะค่ะ แล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ ถืกปิดกันคักจ้ะ หรือว่าผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน QR code ID Line อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ แอดไอดีไลน์มาเว้ามาฝากมาต้อนกันได้ บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขวิ่งแม่นๆ คือจั่งหลวงพ่ออีสานใต้เพิ่นเอามาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟังนี่กะทักทายมาได้ หรือว่าจะเลขความฝันจั่งซี้แหมจ้ะ ฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งก็อย่าลืมเด้อค่ะ ทักทายมาเว้าสู่กันฟังแหน่จ้ะ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะ ต้อนรับปีใหม่จ้ะ ให้พี่น้องแฟนช่อง FC มันๆ ล่ะค่ะ โชคหมานสุขูลุกสุขคนล่ะค่ะ เนาะค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนามักอยู่ค่ะ 4334 นี่ มันตรงกับเลขที่สาวบ้านนาก็ฝันคือกันเด้ค่ะ แต่ว่ากะนั่นล่ะค่ะ ไปเลื่อนเบิ่งเด้อ คลิปสาวบ้านนากะลงคลิปให้อยู่ว่าฝันว่าจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด สองงวดติดนั่น 4334 นี่ล่ะค่ะ กะสิซื้อไว้อยู่ แต่ว่ากะอาจจะบ่หลายพี่น้อง เพราะว่าหลายงวดติดมาแล้ว หลุดแต้มขึ้นแต้มลงแต้ม ก็เลยคิดว่าสิเอาจั่งใดดีเนาะค่ะ ย้านเจ้าของบ่มีดวง แต่ว่าสิซื้อไว้อยู่ดอกจ้ะ 4334 นี่เนาะค่ะ พอได้ฟังนำกัน เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง คนมักเลข จั่งใดก็ได้ซื้ออยู่แล้วพี่น้องจ้ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น มักกะนั่นล่ะค่ะ จัด ขัดกะเลื่อนผ่าน เอา งวดวันที่ 2 มกรา 68 ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ หลวงพ่ออีสานใต้ ขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ปังๆ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง